คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ 15 สิงหาคมครับ มีสูตรมาฝากกัน 2 สูตรครับ ชุดสรุปนะครับ อันนี้เราได้มาแล้วนะครับ เราจะมาคุยถึง 2 ตัวล่าง เมื่อเช้าจัดไป ชุดเลขบน ร้อยบนเทียบชนกันได้ 60 10 บนเทียบชนกันได้ 193 หน่วยบนมีสูตรเดียวครับ 257 นะครับ แล้วก็กระทบชนร้อยสูตรใน 5973016 เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะสรุปให้อีกทีหนึ่งช่วงเช้านะครับ ทั้งหมดเลย ส่วนคลิปนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องของไอ้ตัว 10 ล่างกับหน่วยล่าง 2 สูตรนี้เป็นมาอย่างไง ได้ผลการคำนวณมาแล้วครับ ได้อย่างละ 1 สูตร ไม่มีเทียบชนกันครับ ไม่มีเทียบชนกัน ไอ้ตัวนี้คือบินกระทบชนร้อยสูตร 6 2 4 7 9 1 7 9 0 1 6 2 4 7 9 0 1 นะ แต่สูตรย่อยของเรา ได้เลขนี้ตามนี้ปักหลัก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันครับว่า 10 ล่างกับหน่วยล่างที่เราทำกันมาเป็นยังไง สถิติ 6 งวด ทั้งคู่ สูตรใหม่ทั้งคู่ 10 ล่าง เราใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวก1 3 2 คงที่ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวก1 3 2 คงที่นี่2เข้า10ล่าง2 2 2เข้า10ล่าง2 4 6เข้า10ล่าง6 4 8เข้า10ล่าง8 3 5เข้า10ล่าง5 3 9เข้า10ล่าง9 2แล้วก็งวดที่จะถึงครับแสนหมื่นพัน5 6 9บวกได้20เดินหน้า1ได้21 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6นะได้ผลรวมแล้วไปบวก1 3 2 คงที่เนี่ยได้เลข1 4 6 1 4 6คือ10ล่าง หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวก1 3 2หน่วยล่าง เราใช้หลักหน่วยบวกหน่วย3ตัวหน้าขอโทษครับหน่วยบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2บวก1 1 3หน่วยหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2บวก1 1 3 2เข้าหน่วยล่างครับ2 2 4เข้าหน่วยล่าง2 4 4เข้าหน่วยล่าง6 4 3เข้าหน่วยล่าง8 3 3เข้าหน่วยล่าง5 3 2เข้าหน่วยล่าง9 2สถิติ6งวด งวดที่จะถึง หลักหน่วยเลข1ครับหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2เลข9รวมได้เลข10เดินหน้าไป1ได้เป็น11เอาเลข1 1บวก1ได้2 2บวก3ได้5 1 2 5 1 2 5หน่วยล่าง เป็นที่มาที่ไปของตัวนี้ครับ1 4 6 1 2 5เพราะฉะนั้นจัดเป็นชุดนะครับบางคนชอบชุดย่อย ชุดเล็ก ต้องตามนี้แหละครับ1 2 1 1มีเลขเบิ้ลไปเลยครับปักหลักแล้ว1 2 1 5 4 1 4 2 4 5รอผลครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือชุดเล็กนะครับชุดเน้นๆชุดเราชุดเน้นชุดใหญ่ก็ต้องตามนี้แหละครับ6 2 4 7 9 0 1นี่คือชุดใหญ่ ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น ยังเหลืออีกนี่ครับขอโทษครับ ผมยังเหลืออีก6 1 6 2 6 5เรียบร้อยครับชุดสรุป2ตัวล่างตรง ลองพิจารณาดูครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย